ฉันว้าวุ่นใจ เมื่อฉันว้าวุ่นใจ ฉันรู้สึกปั่นป่วนมวนท้องไปหมด และรู้สึกอยากจะแหวะมากๆ เมื่อฉันว้าวุ่นใจนะนะ ร่างกายของฉันมันก็จะสั่นสะท้านและกระสับกระส่าย แล้วก็ไม่สบายเอาเสียเลย หัวใจฉันจะเต้นรัว หายใจหอบถี่ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว และบางครั้งก็เหงื่อแตกพลั่กๆเลยด้วย เมื่อฉันว้าวุ่นใจ ฉันจะอยากวิ่งไปหลบข้างหลังแม่ เกาะขาอยู่อย่างนั้นไม่ยอมปล่อย แม่จะได้ช่วยไล่ความกังวลและว้าวุ่นใจนั้นไปให้หมด ใครๆก็ว้าวุ่นใจได้ทั้งนั้นแหละ ผู้ใหญ่ก็เป็น สิ่งที่ทำให้ฉันกังวลและว้าวุ่นใจมีหลายอย่าง เช่น เวลาต้องออกไปพูดหรือทำอะไรต่อหน้าคนเยอะๆ หรือเวลาไปค้างบ้านเพื่อน ต่อให้เป็นบ้านเพื่อนสนิทก็ตาม หรือเวลาต้องทำอะไรใหม่ๆ เช่น ไปเรียนว่ายน้ำ หนูไม่อยากว่าย ความว้าวุ่นใจคือความรู้สึกกังวลเรื่องอะไรสักเรื่องอย่างมาก มากๆ บางครั้งฉันก็กังวลว่าจะเกิดเรื่องแย่ๆขึ้น กังวลว่าฉันจะทำอะไรพลาด หรือทำเรื่องที่ไม่เคยทำมาก่อนได้ไม่ดี หรือกังวลว่าฉันน่ะอาจจะดีไม่พอก็ได้ อารมณ์ว้าวุ่นใจเป็นเรื่องธรรมดา แถมบางทียังเป็นเรื่องดีด้วย ถ้ารู้สึกกังวลบ้างนิดๆหน่อยๆ สมองและร่างกายของฉันจะตื่นตัว แถมยังมีพลังเพิ่มขึ้นด้วย ทำอะไรก็รวดเร็วขึ้น หรือพยายามได้อย่างสุดกำลังนั่นเอง เมื่อฉันว้าวุ่นใจ ฉันจะเตือนตัวเองให้ทำสิ่งที่ช่วยให้ร่างกายและจิตใจสงบนิ่ง เช่น หายใจเข้าออกช้าๆ ลึกๆ ยาวๆ ให้สุดท้อง เข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ออก หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือพูดคุยกับใครสักคน วิธีนี้ก็ช่วยให้กังวลน้อยลงนะ หรือไม่ฉันก็จะจินตนาการใหม่ว่าฉันไม่กังวลเลยสักนิด บอกตัวเองว่าฉันทำได้สบายมาก และถึงอย่างไร ความรู้สึกว้าวุ่นใจก็จะหายไปอยู่ดี แม้ความว้าวุ่นใจจะทำให้ฉันรู้สึกไม่ดี และไม่อยากจะทำเรื่องบางเรื่อง แต่อย่างน้อยถ้าฉันพยายามและทำได้ เมื่อต้องทำเรื่องเดิมอีก ฉันก็จะไม่ว้าวุ่นใจอีกต่อไป คราวหน้าฉันอาจจะรู้สึกสนุกขึ้นมา แล้วคราวต่อไป ฉันก็อาจจะตั้งหน้าตั้งตารอด้วยซ้ำ พอถึงตอนนั้นฉันอาจสงสัยก็ได้ว่า จะว้าวุ่นใจไปก่อนทำไมนะ เธอว่ายน้ำเก่งจังเลยจ้ะ